สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามารีวิวโนเวลเรื่องปาฏิหาริย์แมวลายส้มผู้พิทักษ์หนังสือ เป็นของสำนักพิมพ์ Bibli ราคาปกจะอยู่ที่ 279 บาท เล่มนี้มันมีความหนาอยู่ราวๆสัก 230 หน้านะครับ มันเป็นเล่มเดียวจบสำหรับเนื้อเรื่องคร่าวๆของปาฏิหาริย์แมวลายส้มผู้พิทักษ์หนังสือจะเป็นเรื่องราวของชายหนุ่มก็คือนัตสึกิรินทาโร่เขาเป็นเด็กหนุ่มที่คุณปู่เพิ่งจะเสียชีวิตคุณปู่เขาเป็นเจ้าของร้านหนังสือมือสองนัตสึกิแต่ว่าหลังจากที่คุณปู่เสียชีวิตเขาก็เหมือนเป็นคนค่อนข้างที่จะเซ็งๆหมดอะไรตายอยากคือไม่ได้สนใจอะไรเพราะโดยตัวลักษณะนิสัยของเขาเนี่ยก็เป็นคนที่จะไม่ค่อยสุงสิงกับใครอยู่แล้วเป็นคนที่เก็บเนื้อเก็บตัวและชอบอ่านหนังสือ เป็นคนที่จืดจางพอเขาโดดเรียนเพื่ออ่านหนังสืออยู่ในร้านหนังสือเนี่ยมันก็เลยไม่ค่อยมีคนสนใจเท่าไหร่ คนที่สนใจเขาเนี่ยก็จะมีอยู่2คน คนแรกก็จะเป็นรุ่นพี่นะครับที่เป็นนักกีฬาเป็นชายหนุ่มรูปหล่อเขาเป็นลูกค้าของร้านหนังสืออยู่แล้วก็เลยมีความห่วงใยถามข่าวข่าวบ้างเป็นบางครั้งแล้วก็มาซื้อหนังสือกับรินทาโร่แต่อีกคนหนึ่งก็คือยูสกิซาโยะน่าจะเป็นนางเอกของเรื่องครับเธอเป็นหัวหน้าห้องปกติก็จะเอาเอกสารเกี่ยวกับห้องเรียนมาให้เพราะพระเอกโดดเรียนแล้วทีนี้วันหนึ่งอยู่ๆในขณะที่พระเอกกำลังใช้ชีวิตอย่างเลื่อยเปื่อยอยู่ในร้านหนังสือ เพราะว่า อาทิตย์หน้าเนี่ยคุณป้าของเขาก็จะมารับไปอยู่ด้วย
เขาก็ปล่อยเลยตามเลยไม่สนใจอะไรแค่คิดว่าย้ายบ้านเฉยๆหน้าที่ก็คือต้องรอเก็บของย้ายบ้าน
แต่จริงๆก็คือไม่ได้เก็บข้าวของเหมือนว่าปล่อยเวลาไว้อย่างเปล่าอยู่แล้ว
แล้วก็ใช้ชีวิตผ่านไปวันๆอยู่ในร้านหนังสือโดยไม่สนใจอะไร
แต่ทีนี้เองอยู่ๆเขาก็ได้พบกับแมวลายส้มตัวหนึ่งเรียกเขาว่ารุ่นที่2แมวลายส้มตัวนี้มีชื่อว่าโทระได้ขอให้เขาไปช่วยเหลือหนังสือตัวของรินทาโร่ซึ่งเป็นคนที่รักหนังสือเขาบอกว่าต่อให้ไม่มีความกล้าที่จะช่วยผู้คนแต่ก็คิดว่าถ้าการช่วยหนังสือได้เป็นเรื่องปกติเขาก็เลยไปช่วยทำให้เขาเข้าไปอยู่ในเขาวงกตแห่งแรกของผู้กักขัง มันก็จะมีหนังสือมากมายที่โดนกักขังอยู่ พูดง่ายๆคือหน้าที่ของรินทาโร่คือต้องไปช่วยปลดปล่อยหนังสือเหล่านั้นพอเขาได้ไปเจอกับผู้กักขังเป็นนักวิจารณ์ที่อ่านหนังสือประมาณ 50,000 เล่มเขาอ่านรอบเดียวตัวของรินทาโร่ก็ เกิดความสงสัยว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่รักหนังสือจริงหรือเปล่าเพราะว่าอ่านหนังสือเสร็จก็ล็อกขังไว้โดยที่ไม่ได้ทำอะไรต่อพูดง่ายๆคืออ่านรอบเดียว
โดยอ่านมันอย่างรวดเร็วและคิดว่ายิ่งอ่านเยอะยิ่งมีพลัง แต่ตัวรินทาโร่ได้แย้งไปว่าการอ่านหนังสือมากมันไม่ใช่พลัง แต่หนังสือในแต่ละเล่มมันมีพลังในตัวของมันเองอยู่แล้ว
ผลก็คือทำให้นักวิจารณ์คนนั้นปลดปล่อยเพราะว่าหนังสือแต่เล่มมันมีพลังของมัน นี้คือสิ่งแรกที่รินทาโร่ได้ทำ แล้วพอครั้งที่สองในระหว่างที่ตัวแมวลายส้มโทกระกำลังจะขอให้รินทาโร่ไปช่วยนั้นปรากฏว่าตัวซาโยะอยู่ด้วยตัวซาโยะกลับเห็นโทระหรือแมวลายส้ม ในตอนแรกโทระก็ตกใจเพราะโทระคิดว่าคนอื่นเนี่ยไม่สามารถเห็นมันได้นอกจากว่ามันจะมีเหตุผลพิเศษบางอย่างสำหรับตัวของซาโยะที่สามารถเห็นแมวลายส้มได้มันมีเหตุผลนะครับมันก็จะไปอธิบายในตอนท้ายมันก็เลยทำให้ตัวของซาโยะต้องเข้าไปพันพัวกับการผจญภัยในเขาวงกตอันที่2ผู้ตัดฉับๆนะครับกับรินทาโร่และโทระเมื่อเข้าไปมันก็จะเหมือนเป็นวิหารแห่งหนึ่งเป็นสถาบันวิจัยแห่งหนึ่งมีคนหอบหิ้วเอกสารและหนังสือมากมาย แต่คนที่โทระต้องการนำรินทาโร่และซาโยะไปหามันก็คือผู้อำนวยการแห่งนี้ผู้อำนวยการนี้เขากำลังวิจัยก็คือการอ่านหนังสือได้เร็วและการย่อหนังสือพูดง่ายๆคือเป็นการตัดข้อความหรือหนังสือเนี่ยให้เหลือสั้นที่สุดกระชับที่สุดคือมันเป็นการทำให้คนสามารถอ่านหนังสือเล่มหนึ่งที่มีความยาวมากให้เสร็จสิ้นภายใน2หรือ3นาทีได้อันนี้คือวิธีคิดของผู้อำนวยการนี้ในการรักษาหนังสือ ตัวของรินทาโร่ก็ได้ไปพูดกับผู้อำนวยการคนนี้ว่าการที่หนังสือเล่มหนึ่งเนี่ยมันมีความยาวหรือการได้อ่านหนังสือมากกว่าการอ่านเรื่องย่อหรือบทสรุปของเรื่องอะไรพวกนี้ มันมีคุณค่ามากกว่านั้นนะครับคือสิ่งที่มันอยู่ในระหว่างหนังสือมันก็เป็นการช่วยทำให้ผู้ตัดฉับๆเนี่ยเลิกที่จะตัดหนังสือ และในเขาวงกตที่3ซึ่งเป็นเขาวงกตสุดท้ายที่ตัวลินทาโร่และซายะจะต้องไปนะครับตัวของโทระก็ได้บอกว่านี่คือศัตรูที่น่ากลัวที่สุดเพราะศัตรู2คนแรกเป็นคนที่รักหนังสือแต่ในขณะที่ศัตรูคนสุดท้ายกลับเป็นคนที่ ไม่ได้รักหนังสือเพราะเขาคือยอดขายสำหรับตัวของยอดขายเนี่ยมันก็พูดง่ายคือหนังสืออะไรที่ขายดีก็ทำหนังสืออะไรที่คนสนใจก็ทำทำหนังสือตามกระแสสังคมหนังสือดี หมดตกรรมคลาสสิกขายไม่ออกไม่ทำเอาเป็นนิยายตลาดพูดตรงๆก็คือว่าอะไรที่มันขายได้ขายดีคนสนใจนะครับมีคุณค่าไม่มีคุณค่าก็พิมพ์ออกมาเพราะว่าเน้นจำนวนเน้นปริมาณเน้นเงินอย่างเดียว
รินทาโร่ก็ได้พูดให้อีกฝ่ายหนึ่งทราบถึงคุณค่าของหนังสือที่เป็นมากกว่ายอดขายหรือสินค้าสำหรับผู้บริโภค
มันก็เลยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นซึ่งเรื่องราวมันก็ควรจะจบแค่นี้แต่ปรากฏว่ามันมีเขาวงกตอันสุดท้ายปรากฏขึ้นมาอีกก็คือเขาวงกต ที่ตัวของซาโยะโดนจับตัวไปก็เลยทำให้ตัวแมวลายส้มโทระซึ่งเคยบอกลาลินทาโร่ไปแล้วต้องกลับมาขอให้ลินทาโร่ช่วยอีกเพียงแต่ครั้งนี้มันไม่ได้เป็นการช่วยหนังสือแต่มันเป็นการช่วยตัวของซาโยะที่โดนจับตัวไป ในเขาวงกตแห่งสุดท้ายนี้เขาก็ไปพบกับหญิงชราหญิงชราก็ได้นำคน3คนซึ่งลินทาโร่เคยไปเจอมาแล้วในเขาวงกต3อย่าง ว่าผลจากการกระทำของลินทาโร่ทำให้ชีวิตของทั้ง3คนเลวร้ายแค่ไหน ไม่ว่าจะเป็นนักวิจารณ์ที่สูญสิ้นชื่อเสียงไม่ว่าจะเป็นนักย่อความที่ไม่มีใครใส่ใจ หรือกระทั่งเจ้าของประธานบริษัทซึ่งยอดขายตกเพราะพิมพ์หนังสือดีๆแต่ว่าไม่มีคนสนใจก่อนที่รินทาโร่เนี่ยจะได้รับกำลังใจจาก3บุคคลเหล่านั้นที่ส่งผ่านมาจนเขาสามารถตอบโจทย์ของหญิงชราได้ว่าการกระทำของเขาเนี่ยมันเป็นการช่วยหนังสือจริงๆว่าในหนังสือเนี่ยมันควรจะมีความห่วงใยซึ่งตรงนี้มันก็เป็นการเฉลยอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวซาโยะสามารถเห็นถึงแมวลายส้มได้ก็เพราะว่าตัวของซาโยะเป็นคนที่ห่วงใยรินทาโร่ด้วยใจจริงไม่เหมือนกับรุ่นพี่ที่ห่วงแต่ปากนะครับผม
ในตรงนี้เองมันแสดงให้เห็นว่าหนังสือมันมีหัวใจมีความห่วงใยยังผู้คน มันจึงทำให้ตัวของหญิงชรายอมรับถึงความคิดของตัวรินทาโร่จนปลดปล่อยซาโยะและรินทาโร่กลับมา
แล้วตัวรินทาโร่เนี่ยก็เลยตัดสินใจว่าจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตนเอง
เลือกที่จะเลิกกักขังตนเอง เลิกที่จะปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามคนอื่น เขาจึงเลือกที่จะทำตามสิ่งที่ตนเองต้องการ เลือกที่จะอาศัยอยู่เพียงคนเดียว
ดูแลร้านหนังสือของคุณปู่ต่อไปนี่เป็นการจบเรื่องราวคร่าวๆของปาฏิหาริย์แมวลายส้มผู้พิทักษ์หนังสือนะครับสำหรับปาฏิหาริย์แมวลายส้มผู้พิทักษ์หนังสือมันเหมือนเป็นหนังสือที่สะท้อนถึงยุคนี้เลยก็คือวงการหนังสือในยุคนี้นะครับแต่ว่ามันจะมีบางส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยนะ ต้องใช้คำนี้เพราะว่ามันจะสะท้อนถึงวงการหนังสือของญี่ปุ่นเท่าที่ผมรู้หลักๆเลยซึ่งไม่แน่ใจว่ามันจะเกี่ยวข้องกับ ประเทศอื่นๆหรือเปล่านะครับแต่ประเทศไทยเนี่ยไม่น่าจะมีตรงนี้นะเพราะโดยเฉพาะตอนที่2เพราะอะไร เพราะว่าตอนแรกคนจะซื้อหนังสือเนี่ยเชื่อถือนักวิจารณ์ที่ใช้ชื่อว่าอ่านเยอะใครพูดอะไรก็เชื่อหมดนะครับผมโดยที่ไม่ได้สนใจว่าหนังสือเล่มนั้นดีไม่ดีเพราะหนังสือเล่มนึงเนี่ยมันดีไม่ดี ผมบอกได้ตรงๆเลยว่ามันอยู่ที่ว่าคนคนนึงเนี่ยอ่านแล้วมีความรู้สึกยังไงกับมันไม่ได้อยู่ที่เสียงของคนนักวิจารณ์หรือเสียงของรีวิวอย่างผม เพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนึงอ่ะ มันเรียกได้ว่า ถ้าคุณอยากรู้ว่ามันดีไม่ดีจริงๆก็คือต้องอ่านเองนะแต่โดยงบที่จำกัดโดยอะไรหลายอย่างคนจึงเลือกที่จะเชื่อนักวิจารณ์ยิ่งคนคนนั้นมีชื่อเสียงก็เลือกที่จะเชื่อถือเขา แต่อย่าลืมนะครับผมว่าหนังสือเล่มนึงเนี่ยมันแค่สะท้อนถึงความชอบของคนคนนึงต่อหนังสือเล่มนั้น มันไม่ได้เป็นตัวแทนของคนทั้งโลกนะ ต่อให้ผมบอกว่าหนังสือเล่มนึงมันดีแค่ไหนแต่ก็อาจจะมีหลายๆคนเนี่ยที่อ่านมันแล้วก็มีความรู้สึกว่าหนังสือเล่มนั้นมันอาจจะไม่ดีไม่ถูกโฉลกไม่ถูกจริตกับคนคนนั้นก็ได้ เพราะฉะนั้นในตอนที่หนึ่งเนี่ยมันก็จะบอกคล้ายๆกับเราว่าการปลดปล่อยหนังสือสักเล่มหนึ่งนะครับผมมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนคนเดียว แต่มันขึ้นอยู่กับคนที่อ่านหนังสือเล่มหนึ่งแล้วชอบหรือเปล่า สิ่งที่นักวิจารณ์ควรทำได้ คือเหมือนกับว่าเป็นแค่ไกด์ไลน์ เพราะนั้นใครที่ดูรีวิวของผมก็ควรจะรู้นะครับผมว่าผมจะรีวิวโดยความรู้สึกของผมที่มีต่อหนังสือ ต่อให้ผมชอบมากแค่ไหนนะครับผมก็ไม่สามารถที่จะบอกว่า คุณควรจะอ่านมัน หรือว่าคุณควรจะต้องอ่านมันเป็นหนังสือที่เชียร์จุดใจขาดดิ้นประเภทว่าไม่อ่านไม่ได้ชั่วชีวิตนี้ไม่อ่านแล้วจะตายเนี่ยมันไม่มีอยู่แล้ว แต่ผมบอกแค่ความรู้สึกว่าผมชอบมันแค่ไหนผมว่าผมอยากอ่านมันแค่ไหนผมอยากซื้อต่อมันแค่ไหน นี่คือลักษณะคร่าวๆเพราะนั้นก็คือเนี่ยคือตอนหนึ่งมันจะประมาณนี้ก็คือว่า เสียงของนักวิจารณ์ เพราะส่วนมากเนี่ยมันก็สะท้อนนักวิจารณ์ต่อให้อ่านมากแค่ไหนส่วนมากเขาจะอ่านรอบเดียวเพราะเขาต้องไปอ่านเล่มใหม่เล่มใหม่เล่มใหม่
เป็นการเร่งรีบอ่านโดยที่ไม่มีการอ่านทวนซ้ำ
เพราะหนังสือผมบอกได้คำเดียวเลยว่าถ้าเราอ่านหลายๆรอบ เราจะได้อะไรที่แตกต่างจากเดิมนี่คือคอนเซ็ปต์ของตอนที่หนึ่งแล้วกันเท่าที่ผมตีความได้นะแน่นอนว่าอาจจะมีคนอื่นตีความได้มากกว่านี้ตีความได้ลึกซึ้งกว่านี้นะครับผม อันที่สองก็คือ การย่อหรือการตัดฉับๆบทสรุปเรื่อง ในตรงเนี้ย ถ้าเป็นประเทศญี่ปุ่นนะจากข้อมูลหรือจากอะไรที่ผมเคยได้ยินไม่ฟังมาเนี่ยมันจะมีสารานุกรมหนังสืออยู่ ก็จะมีประเภทว่าหนังสือเล่มนี้เป็นยังไงเนื้อเรื่องเป็นยังไงมีเรื่องย่ออะไรมีการทำเป็นบทสรุปมีอะไรเนี่ยที่ญี่ปุ่นมันมีไงแต่ประเทศไทยมันไม่มีนะต่างประเทศมีเปล่าผมไม่รู้แต่ญี่ปุ่นมันมีตรงนี้มันก็เหมือนกับว่าการที่เราอ่านเรื่องย่อการที่เราดูเรื่องย่อจริงๆก็คือถ้ามาดูรีวิวผมก็จะมี spoil พูดง่ายๆคือการฟัง spoil ผมเนี่ย คุณจะได้รู้แต่ในเรื่องคร่าวๆ แต่คุณจะไม่รู้ถึงรายละเอียดรู้ถึงพลังรู้ถึงความสวยงามของตัวอักษรที่ผู้เขียนได้บรรยายรู้ถึงสำนวนที่ผู้เขียนได้แต่ง ตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ ถ้าคุณไม่ได้อ่านบทฉบับเต็ม
คุณจะไม่มีทางได้รับรู้ถึงความสวยงามสิ่งละอันพันละน้อยที่ผู้เขียนได้บรรยายมา ข้อคิดอารมณ์ความรู้สึกของตัวละครที่ผู้เขียนพยายามสอดแทรกไว้ ระดับของภาษาที่ใช้ การใช้ความรู้สึกอารมณ์หรือคำพูดในการบีบคั้นความรู้สึกของคนอ่าน
ที่คนเขียนได้บรรจงบรรยายมานะครับถ้าเกิดเราอ่านแค่เรื่องย่ออ่านแค่ spoil เนี่ยมันไม่มีทางรู้หรอกมันเหมือนกับตอนที่หนึ่งนะครับผมคือถ้าเราไปฟังแต่บทวิจารณ์เราก็จะไม่ได้รับรู้ถึงตัวตนที่แท้จริงหรือพลังที่แท้จริงของหนังสือในนี้มันเปรียบเทียบเลยว่าถ้า คุณอ่านหนังสือมากแค่ไหนก็ไม่เท่ากับคุณไปสัมผัสเอง ซึ่งถ้าพูดอย่างหยาบๆเลยนะครับผมว่าต่อให้คุณอ่านนิยายอีโรติกดูหนังสือโป๊มากมายแค่ไหนนะครับผมมันก็ไม่เท่ากับเราไปมีอะไรกันจริงๆนะ อันนี้คือหยาบๆนะส่วนคอนเซปต์อันที่3ยอดขายมันก็เป็นการสะท้อนอย่างหนึ่งอ่ะซึ่งถ้าใครอยู่ในยุคนี้นะครับผมเห็นอย่างชัดเจนเลยว่าทำไมนิยายยุคนี้ถ้าเป็นนิยายจีนออกมาต้องย้อนเวลาถ้าเป็นนิยาย light novel ออกมาต้องไปต่างโลก ซึ่งความแตกต่างมันไม่มีความหลากหลายมันไม่มีอันนี้คือนิยายที่เป็นท้องตลาดเป็นนิยายที่เป็นกระแสก็เลยเป็นการสะท้อนว่าในยุคสมัยนี้ไม่ว่าจะเป็นนิยายที่import เข้ามาหรือนิยายที่แต่งในแต่ละประเทศนะครับผมมันเน้นการตลาดมากกว่าคุณค่าของวรรณกรรมนิยายที่มีคุณค่าของวรรณกรรมผมก็ไม่อยากจะพูดนะครับผมก็ไม่ค่อยได้อ่านหรอก แต่นานๆทีมันก็จะมีหนังสือดีๆหลุดออกมาถึงมือผมแล้วก็ผมก็อ่านมัน ซึ่งมันก็น้อยมากนะครับผมต้องใช้คำว่าช่วงนี้ค่อนข้างที่จะอ่านหนังสือที่เรียกว่าเป็นหนังสือที่ทำให้เรารู้สึกว่าโอเคเราได้อ่านหนังสือดีๆสักเล่มหนึ่งอ่านหนังสือที่เป็นการเพิ่มพูนสติปัญญาเป็นการเพิ่มพูนความคิดเรา คือน้อยมากนะครับผมสำหรับตัวผมเลยก็คือมันชี้ถึงตรงจุดนี้ทำให้เราตระหนักถึงว่าหนังสือดีๆหนังสือที่เป็น เรื่องราวดีๆในอดีตซึ่งในนี้มันก็พยายามยกนะครับไม่ว่าจะเป็นวรรณกรรมคลาสสิก เป็นข้อคิดของนักเขียนนักปราชญ์อะไรที่มีชื่อเสียงในยุคกลาง พวกนี้ หนังสือมันแทบจะไม่ค่อยมีพิมพ์ออกมานะ หรือพูดตรงคือมีพิมพ์ออกมาบ้าง น้อย ถ้าเราไปงานตามสถานหนังสือเห็นเลยครับบูธนิยายวายแจ่มใสนิยายจีนไลท์โนเวลพวกนี้มันจะมีคนเต็ม
ส่วนบูธหนังสือประวัติศาสตร์หนังสือศิลปะหรือวัฒนธรรมเนี่ยคนมันจะน้อย
เพราะว่ามันตอบโจทย์ของการขายยอดขายและตัวเงินเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรารู้กันอยู่ของอุปสงค์และอุปทานหนังสือที่แบบว่าดีๆเนี่ยใช้คำว่าดีๆนะก็คือว่าเป็นหนังสือวิชาการหรือเป็นหนังสือคลาสสิกเป็นหนังสือที่ขึ้นหิ้งสมัย ใครๆก็ต้องยกว่ามันเป็นหนังสือดี มันขายได้น้อยกว่าหนังสือตลาดอันนี้เป็นสิ่งที่สะท้อนอยู่ในตอนที่3ของเรื่องนี้ในขณะที่ตอนที่4มันเป็นเขาวงกตสุดท้ายเนี่ยก็เป็นการสะท้อนคือหนังสือเนี้ยมันห่วงใยผู้คนแค่ไหน คือหนังสือมันต้องมีความห่วงใยไม่ใช่เขียนมาเขียนเรื่อยๆมันก็กลายว่าเป็นปึกกระดาษนี่คือเป็นการเปรียบเปย ซึ่งก็หมายความว่าความรู้สึกผมก็คือว่าหนังสือเล่มนี้มันให้อะไรกับเราบ้างนะครับผม อย่างนั้นแหละโดยรวมแล้วถ้าถามผมว่าปาฏิหาริย์แมวลายส้มผู้พิทักษ์หนังสือมันเป็นแบบหนังสือแบบไหน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลนะครับผมถ้าอ่านความเพลิดเพลินในการอ่านเนี่ยมันก็ให้นะ มันก็ทำให้อ่านสนุกอ่านได้ไปเรื่อยๆแม้ว่าจะไม่มีจุดไคลแม็กซ์อะไรที่หวือหวาซับซ้อนระดับมันก็ แค่แรง B อ่ะ B บวกอ่ะพูดกันตรงๆอ่ะถ้าเกิดระดับความสนุกของเรื่องราวนะ แต่ถ้าเกิดพูดถึงข้อคิดที่มันให้อ่ะ ผมว่าเรื่องนี้มันได้ S เลยอ่ะ เพราะฉะนั้นผมจึงบอกไม่ถูกไงว่าแรงเนี่ยมันควรอยู่แรงไหนดีคือมันไม่จำเป็นต้องอ่านสนุกถึงขนาดวางไม่ลงแต่คุณประโยชน์ที่มันได้มันกลับดีอ่ะคือมันแบบทำให้ผมได้ฉุกใจคิดนะ ได้พัฒนาถึงอะไรที่เราแบบเราไม่ได้คาดคิด จุดที่เราลืมไป ถึงพลังของหนังสือเล่มหนึ่งถึงคุณค่าของหนังสือเล่มหนึ่ง และถึงสิ่งที่มันควรจะมีอยู่ในหนังสือเล่มหนึ่งว่ามันมีอะไรบ้างนอกจากความสนุกและความเพลิดเพลินอันนี้ต้องยอมรับเลยว่าหลังๆเนี่ยผมอ่านหนังสือเอาสนุกเอามันเอาสะใจเข้าว่าแต่พออ่านหนังสือเล่มนี้มันเหมือนกับว่าเราโดนหนังสือเล่มหนึ่งด่าเราคือว่าเหมือนกับว่าพฤติกรรมบางอย่างในการอ่านหนังสือของผมก็ไม่ค่อยดีนะถ้าเจอหนังสือเล่มนี้ด่ามาแล้ว แต่ก็เหมือนกับว่าการโดนที่หนังสือเล่มนึงมาด่าเราได้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีใจนะความรู้สึกผมนะแน่นอนว่าใครๆหลายๆคนที่อาจจะไม่ได้รู้สึกถึงว่าหนังสือเล่มนี้มันดีอย่างที่ผมพูดนะ แต่โดยตัวผมเนี่ยผมรู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้มันดีจริงนานแล้วอ่ะที่ไม่ได้อ่านหนังสือแล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ย มันเป็นหนังสือที่เราหลงรักมันได้เลย สำหรับผมมีความรู้สึกว่าในบรรดาหนังสือมากมายที่เราเดินผ่านไปในไม่ว่าจะเป็นในร้านในงานหนังสือ เราจะสะดุดตาหนังสือเล่มนึงเนี่ยที่ไม่รู้จักมันมาก่อนสำหรับผมนะ คือมันคือพรหมลิขิตใช้คำนี้นะครับผม การได้พบหนังสือดีๆสักเล่มหนึ่งแล้วหยิบมันขึ้นมาอ่านมันคือพรหมลิขิตซึ่งหนังสือเล่มนี้ผมมีความรู้สึกว่าเล่มนี้มันมีพรหมลิขิตกับผม แน่นอนว่าอาจจะไม่มีกับใครคนอื่นนะอันนี้ผมไม่รับประกันนะแต่ว่าสำหรับผมแล้วผมว่าหนังสือเรื่องปาฏิหาริย์แมวลายส้มผู้พิทักษ์หนังสือมันเป็นหนังสือที่ทำให้ผมหลงรักมันได้อะ โดยส่วนตัวบุคคลผมอะ มันอาจจะไม่ได้สนุกมากมายอาจจะไม่ได้อ่านแบบจนวางไม่ลงประเภทลุ้นไปกับมันเนี่ยเพราะมันเป็นเรื่องเรียบๆง่ายๆ แต่อ่านแล้วผมมีความรู้สึกว่าผมหลงรักมันได้ใช้คำนี้ได้เพราะฉะนั้นผมบอกได้คำเดียวว่าเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องนึงอ่ะที่ผมไม่อยากจะให้แรงมันเท่าไหร่เพราะว่าถ้าอ่านโดยความสนุกความตื่นเต้นเนี่ยผมให้แค่ B B บวก แต่ถ้าเป็นความรู้สึกส่วนตัวบุคคลเนี่ยมันเป็น S ไปแล้วนะครับผมเพราะว่าเล่มนี้มันอ่านแล้วทำผมให้รู้สึกว่า โอเคมึงเป็นหนังสือที่ดีในความรู้สึกผมนะต้องย้ำเลยว่าในความรู้สึกผมเพราะว่าสำหรับคนอื่นเนี่ยผมก็ไม่รู้เขารู้สึกเป็นยังไง แต่หนังสือเล่มนี้มันด่าผมมันสะท้อนให้ผมเห็นถึงหลายสิ่งหลายอย่างที่ ผมลืมเลือนไปมันหลงรักหนังสือเล่มนี้ไปแล้วอะใช้คำส่วนตัวพวกง่ายๆเลย <laughs> ก็ อาจจะมีใครหลายคนนะครับผมคิดว่ามันไม่ดีขนาดนั้นไม่เป็นไรครับผมเพราะว่าแต่ละคนมีรสนิยมไม่เหมือนกัน แต่ผมว่าเรื่องนี้ครับผมมันเป็นหนังสือที่อย่างน้อยที่สุดนะสำหรับคนที่ คิดว่าตัวเองรักหนังสือนะครับผม อยากให้ลองไปเปิดดูหน่อยใช้คำนี้ดีกว่า ส่วนในนี้มันก็จะกล่าวถึงหนังสือมากมาย บางเล่มก็ไม่เคยรู้จัก บางเล่มก็ไม่น่าจะมีแปลในไทยด้วยมั้ง แต่ก็เคยได้ยินชื่อมันผ่าน ไม่ว่าจะเป็นผ่านหนังสือที่เราเคยอ่านมา ผ่านอนิเมะหรือผ่านอะไรที่เราดูอยู่ครับ แล้วก็ชื่อของนักคิดนักเขียนที่มันมีปรากฏอยู่ในนี้ มันก็จะมีเชิงอรรถมีอะไรอธิบาย แม้ไม่ละเอียดมากก็ตาม แต่มันก็ไม่เป็นอุปสรรคอะไรนะครับสำหรับการที่ทำให้เราอ่านหนังสือเล่มนี้ ถึงแม้จะมีชื่อผลงานที่ไม่รู้จัก มีชื่อนักเขียนที่ไม่รู้จักโผล่มา คนบางคนมันคุ้นๆหูนะ แต่ว่า มันก็เป็นแค่ส่วนยิบย่อยนะครับผมในนี้มันก็จะพอมีเชิงอรรถนิดๆหน่อยอ่ะอย่างเงี้ย มันก็ได้เห็นนะครับผม มันก็พออธิบายอ่ะ ไม่ละเอียดหรอก แต่ก็พอรู้คร่าวๆอ่านได้นะครับผม หนังสือเล่มนี้มันสำหรับผมอ่ะ ผมว่ามันเป็นอีกเล่มหนึ่งอ่ะที่ผมชอบ ผมรักมันนะครับผมยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ตามนะครับผม สวัสดีครับ ถ้าจะติก็คงติอยู่อย่างเดียวแหละครับผมก็คือมันแพง ก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่นะครับ 279 หรือ 280 บาทเนี่ย ถ้าตีกลมๆนะ กับจำนวนประมาณ 230 หน้านะครับ ผมถือว่ามันแพงนะ เกินหน้าละบาทที่ผมถือว่าแพงแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมสำหรับหนังสือที่เราหลงรักสักเล่มหนึ่งเนี่ย ผมก็ถือว่ามันโอเคนะครับผมในเงินจำนวนนี้สามารถซื้อได้นะครับผมยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ตามนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งผมก็ซื้อมาจากงานไนอินตอนนั้นก็คือลด 20% ด้วยนะครับผมถ้าใครคิดว่ามันแพงก็รออีกหน่อยครับ เดี๋ยวคงมีเซลล์และราคาแล้วก็มือสองในตามงานนะครับผมขอบคุณนะครับ